สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวให้น้องหมา น้องหมากินนะคะ ไม่ได้ทานนะเรียกเพาะเลย นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ คั่วเขาจะเอาไปร้อนๆก่อนค่ะ นี่ ข้าวน้องหมานะคะ จะมีเห็ดมีอะไรนะคะรั้วไปหมดเลยค่ะเด็ก นี่จ้ะ ทำ เดี๋ยวเราจะตักแบ่งกันนะคะ รอกันแล้ว นี่ค่ะ ต้องล็อกนะคะไม่งั้นไปแย่งกันนี่ค่ะ คุณคุณบันโถ นั่นคุณ คุณเฉาก๊วย จะกินข้าว นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาจานนะคะของเขาค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก อันนี้เป็นชามของ บันโถอันนี้เป็นของเฉาก๊วย ข้าวกำลังร้อนอยู่ เดี๋ยวมัน กินข้าวไม่อุ่นๆเดี๋ยวท้องจะเสีย เดี๋ยวเราจะตักนะคะ นี่แหละค่ะ มีทั้งอย่างมีผักมีอะไรหมดเลย นี่ค่ะ ตักใส่จานนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแบบว่า นี่นะคะ อยู่ตรงกลางก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ให้มันเท่ากันลูก นี่ค่ะข้าวต้องตักแบบนี้นะคะ เด็กคั่วข้าว กินผักบ้าง นี่ของเฉาก๊วย อันนี้จะมี เอ่อ มีไก่ฉีกค่ะ ไก่ฉีก ร้อนร้อนอยู่ลูกร้อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องกินให้หมดนะไม่หมด แม่ไม่ปล่อยนะ เสร็จแล้วคนละจานคนละจาน เอ อันนี้ของ เฉาก๊วย นี่ของบานโถ ดูเขารอเด็ด รอกิน อาลูกอ่ะ หวัดดียังล่ะ เอากินไปเลย กินให้หมดนะมีผักด้วยวิตามิน ปลาเฉาก๊วย คนนี้ก็ชอบกินที่สูง อ่ะนี่ นี่ค่ะ กินได้หมดอ่ะ ค่ะเรา กำลังกิน เด็กกำลังกินกำลังนอน นี่ก็เหมือนกัน กินให้หมด มีไก่ฉีกด้วยหนูกินให้หมดกินให้หมดไปเลย กินให้หมดนะกินให้กินให้หมดแล้วเก่งนะ เก่งนะกินให้หมด กินให้หมดนะพระเอกเรา อ่าอร่อยแม่แม่ทำให้อ่ะ มีเห็ดด้วยนะ กินเห็ดด้วยมีวิตามิน ค่ะก็พาชม ธรรมชาติไปด้วยนะ เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องปลาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้องเอาแบบนี้นะคะมองไม่เห็น เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องปลาก่อนนะคะ เปิดหน้าต่างแล้ว น้องปลาในในนี้นะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำด้วย สักพักหนึ่งนะคะ เขาจะกินพวกผักกระเฉดนะคะผัก ผักตบชวา เอาอาหารมาให้นะเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะให้อาหารทั้งปลาทั้งปลาเลยวันนี้ นะคะ นี่ค่ะ โรยไป ปลาเล็กปลาใหญ่เลยนะเนี่ยปลาซิวด้วย เอ๊ะ ให้ไปแล้วเปล่าเนี่ย มีได้บด ให้อาหารปลานะคะไอ้นี่จะเป็นปลาดุกนะคะปลาดุกปลาหมอเอ่อ ปลาหมอ ปลานิลปลาไหลอยู่รวมกันนะคะ เป็นพี่น้องกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาให้ปลานี้นะคะ ปลาคาร์ฟ ยังไม่ได้ให้เลยตอนแรกนึกว่าให้แล้ว นี่นะคะเดี๋ยวให้ปลาน้องปลานี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอาอาหารให้เขาก่อน กินไปกินไป กิจวัตรประจำวัน ให้อาหารปลา นี่ค่ะโรยไปค่ะเดี๋ยวขึ้นมาเอง ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวกินอาหาร มากินไปเร็ว อาหารปลาซิวตัวเล็กๆนะคะเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆ นี่นะคะโรยไป เพราะว่ามันเยอะ ให้ไปแล้ว อ่ากำลังกินกำลังรอเลยลองหากัน หมดหรือยัง กินไม่หมดนะ กินให้หมดเลย นี่แหละค่ะ ให้อาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมากินเองค่ะ ต้นไม้ไปด้วยเด้อ นี่ค่ะกินหมดยังลูก ต้องล็อกเขาค่ะไม่ล็อกไม่ได้ เดี๋ยวพออันไหนหมดก่อนไปแย่งเขาอีก หนูกินให้หมดนั่นน่ะไก่ฉีกนั่นน่ะ กินให้หมดเลย อย่ารีรอกินข้าวให้หมด ไปดูเฉาก๊วยดิ โอ้เฉาก๊วยเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากโอ้โหโอ้โห กินเก่งกินเก่งแม่ให้เรามานี่คนนี้ชอบยอ แล้วก็จะกินหมด ว้าวว้าวว้าวเอาเฉาก๊วยกินเร็วๆเฉาก๊วยกินเร็วๆเฉาก๊วยกินเร็วๆเก่งมากเก่งมากโอ้ยิ่งยอยิ่งกินยิ่งยอยิ่งกินโอ้โหกินเนื้อด้วยกินผักด้วย เอ้ยกินผักด้วยลูกกินผัก เร็วๆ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 เร็วเดี๋ยวเถาเดี๋ยวโถหมดแล้วนะอันโถหมดแล้วนะไอ้หนูกินเห็นไหมเอาเร็วๆเห็ดเห็ดกินเห็ดด้วยลูกกินเห็ด เห็นไหมมันมีวิตามินทำไมไม่ไม่กินเออนั่นแหละกินเข้าไปกินเข้าไป เออบอกว่าอร่อยขนาดนี้ เหลือเห็ดเห็ดนี่นะเดี๋ยวเขาจะกินที่หลัง มีเห็ด นะคะ เพราะเป็นไก่ที่กินไม่ไม่เป็นระเบียบเลยดูนี่ กินข้าวเนี่ยเห็นไหมไม่เป็นระเบียบเลยลูกนะ เอาไปกินข้างล่างครับแบบนี้ไปนอนกินเลยครับ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะค่ะ บ๊ายบายนะคะกินกำลังกินเห็ดค่ะบ๊ายบายค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ